คลิกขวาติดตั้งนะครับ Run Administrator ครับ ตรงนี้อาจจะต้องมีปัญหาบางครั้ง บางเครื่องอาจจะต้องมีปัญหาให้โปรแกรมให้ติดตั้ง .NET 2 นะครับ เดี๋ยวอาจจะมีการแนะนำเพิ่มนะครับ ตัวนี้ กรณีที่ติดตั้งได้ผ่านก็คือติดตั้งได้เลยนะครับ อันนี้ก็คลิกเลือก I accept นะครับ Next คลิก next ครับ แล้วก็ next ต่อได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องเลือกนะฮะ next จังหวะนี้เราต้องเลือกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ 3 ตัวที่ต้องเลือกนะครับ ก็คือ data file แล้วก็ share to แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้คลิกเลือกแล้วก็ next ต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ default ไปได้เลยนะครับ next ตัวนี้เราเลือกนะครับ ในส่วนของตัวนี้เราเลือกตัวนี้แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านเป็นตัวมาตรฐานครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ confirm ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ คลิก next ครับ ตัวนี้เรา next ต่อนะครับ จังหวะตัวนี้ให้เราเลือก 2 ตัวนะครับ automatic นะครับ แล้วก็ next next อาจจะจริงตอนติดตั้งอาจจะไม่มี error นะครับ จังหวะนี้ อันนี้เครื่องมีการทดลองได้เยอะอาจจะมี error นิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อติดตั้งผ่านก็คือ next ได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ finish นะครับ อันนี้เรียบร้อยครับ